นี่นะแต่ว่าทับ10ก็คือหมู่10
ครับ อืม
829 บ้านดอนผู้
ครับ
NY หอพัก
ห้องครัวค่ะ
น้ำไหลแห้งดีกว่านี้
ค่ะน้ำสะดวก
สะดวก
สำหรับห้องครัวเฮา
น้ำไฟสะดวกค่ะปลั๊กไฟมีให้เรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้อยู่ชั้นสองเลยค่ะ
อันนี้เป็น
มีราวตากผ้าเวลาเราปะซักผ้าเรามาตากไว้นี่เลย
ค่ะสะดวก
ค่ะสำบาย
ค่ะมีแอร์
เออนี่ด้านนอก
ค่ะ
มีแอร์ให้เรียบร้อย แอร์ติดตั้งเย็นเจี๊ยบ อันนี้คือห้องน้ำ เนี่ยแตงโมไปส่วนให้เพิ่นเบิ่ง อันนี้
ค่ะห้องทั้งหมดก็16ห้องค่ะ คือปู่ตาว่าค่ะ
ค่ะ อันนี้คือชั้นสองเนี่ยค่ะผ่านไปผ่านมาแถวอุดรนะคะ เป็นนักเรียนราชภัฏอิหยังก็ได้ เพราะว่าพักอยู่สำเภามันบ่มากค่ะนี่ก็ได้ เพราะว่ามันไกล เลยเรียนอยู่ก็ได้จังซี่นะ เฮาบ่อยากเข้าไปทางในแมันบ่
ค่ะ
อันนี้ชั้นสอง ชั้นสองก็มีแปดข้างล่างก็มีแปดนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือด้านล่าง
ค่ะ
กาหัวเฮ็ดเรียบร้อยอย่างดี
ค่ะหม้องจอดรถเฮาก็กว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย
ว่า
ค่ะ ค่ะ
หาเส้นทาง
อันนี้เป็นด้านบนเนาะค่ะ จะเป็นสองชั้นค่ะ อันนี้ชั้นที่สองค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นคนที่ของไม่เต็มวันนี้พ่อมา
ขายของได้
ห้อง13 14ทั้งหมด16ห้องค่ะ เรือค่ะ ห้องที่ให้โชคให้ลาภนะคะ ห้อง16
เอาลูกเฮ็ดเปิดก็ได้
ค่ะ
มีแอร์ นี่นะมีแอร์
สวัสดีค่ะแตงโมค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
นี่ห้องน้ำสะดวกสบาย คุณวราอนิชา
ค่ะ
จองเป็นเดือนไปเรื่อยมาเพราะต้องไปพักไซมาพักของเลย
ค่ะ <laughs>
มีแอร์เรียบร้อยนะคะ บ่อยากกลับง่ายถ้ามีโศกอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามีโศกก็นอนเลยนอนพักวันจะอาทิตย์นึงจะกลับไม่ต้องไปเศร้าของเรือนเลย จองเป็นเดือนได้เลย เนี่ยแค่เนี่ยแตงโม ที่ว่างแปรงสีฟันยาสีฟันมี
อืม
สบู่มีประเทศไทยอย่างดี
ค่ะ
ค่ะสร้างนิติพันธ์ประเทศดีอยู่ดอกอันนี้ก็เป็นกระจกเนี่ย
ค่ะ
<laughs> กระจกซองอยู่เนาะแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าไปซอง
ค่ะ
<laughs> ด่านเด็ดว่า
ค่ะ
นาน
เอาเปิดไฟตัวนี้
เออ
ของไปยิ้มเปิดไฟเสร็จละ
ใส่ระบองปิดไฟ
จังหวะ
หาบ่เห็นหม่องปิดไฟฮะ
ปิดไฟ
ซองดูบัดนี้ปิดแล้วเออ
โอเค
นั่นเห็นบ่ นี่ล่ะมีน้ำอุ่นนะคะมีน้ำอุ่นมีแอร์เรียบร้อย
มีน้ำอุ่นมีแอร์ค่ะแล้วก็ที่นอน ตะหัก
แต่ว่าหมอนกับผ้าห่มหาเองเด้อค่ะ <laughs> ผ้าห่มกับหมอน ผ้าห่มกับหมอน สบายห้องกว้างเลยเนาะ
กว้างห้องกว้างกว้างค่ะ
กว้างดีนะคะ นี่ล่ะ นอนแล้วบ่อยากลุกบ่ได้ขี้คร้านลุก เนี่ยออกมาก็กินลมชมวิวเห็นบ่มีหอนนกบ่
ค่ะ
ไฟนะ เดี๋ยวสิลอกดอกแตงโม พาเพิ่นชมวิวไปเลย
ค่ะ
ของดีอยู่มือกว่าจะรู้ว่าต้องห
ค่ะบริเวณด้านล่างเนาะค่ะ
เพิ่นแก้วโต๊ะมาว่างเพราะว่าตักบาตร
ค่ะ 7043ค่ะมื้ออื่นค่ะที่การตักบาตรทำบุญตักบาตรขึ้น เอาฤกษ์เอาชัยเนาะค่ะ มื้ออื่นเป็นวันที่ เท่าใดเนาะมื้ออื่นนี่ FC วันที่ ค่ะ ค่ะแอดยิมกับพี่จอยเฮาเนาะค่ะไปเอาโต๊ะ เพราะว่ามื้ออื่นค่ะแม่ครูจะ ขึ้นหอเอาฤกษ์เอาชัยค่ะวันที่25ค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะวันที่25ค่ะบ่แน่ค่ะ FC ผู้ให้ขึ้นวันที่25 FC ก็อย่าลืมนะคะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สำหรับ2552เนาะค่ะเพื่อได้โชคได้ลาภ เพื่อผู้ให้โชค โอ้
มันสายแล้วอ้ายบอกขอบรรยายเรื่องเก่าข่าวหลัง
ค่ะ
แต่
บัดนี้เนาะ
พ่ออยู่ค่ะ
เยี่ยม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  ค่อยลงเลขก็ค่อยบ่ทัน สดสด
ครับบรรยากาศนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อเปิดหอนะครับ
โทรคุยกับชาวต่างชาติได้ล็อตใหม่ล่าสุดสามารถเอาไปแปล
หอ แม่ครูหอมหวนนะครับ เด้อครับ อยู่ บ้าน หนองใส ครับตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับสั่งจองด่วนนะครับเด้อสั่งจองด่วน มื้ออื่นเป็นมื้อเปิดหอครับวันที่25
อย่าเว้าว่าคักถ้าบ่รู้จักรักษาเอาไว้
มื้อนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดไอเนาะครับมาครับงาน
อย่ามาอ้างสิทธิ์เป็นคนของใจ
เปิดหอนะครับแม่ครูหอมหวนครับสั่งจองด่วนนะครับเด้อ
อย่ามาพูดใส่ที่
ครับแอร์ น้ำไฟครับสะดวกที่จอดรถกว้างขวางครับ
ความรัก
ติดถนนใหญ่
ฉันตระหนักจนสุดใจ
ครับติดถนนใหญ่พุ่น
ผลตอบแทนเขาทำร้าย
ครับระบบ ป้องกันนะครับรถหายรถหยังครับ ดีครับขยะเพียบพร้อม
แต่ นอ
ครับสั่งจองได้นะครับเด้อหอ NY นะครับหอ NY ครับเบอร์โทร 093 093 529 906 นะครับเด้อหรือว่า 065 654 8601 ครับเป็น เบอร์โทรติดต่อหอเนาะ ครับ
การกระทำจำอยู่บ่ ท่านโน
ครับโอ้นี่ของดีท่านแม่ครูว่า
บ้านเลขที่829
829 ครับ
กับ 829ทับนั่นทับนี่นะแต่ว่าทับ10ก็คือหมู่10
ครับ
829 บ้านดอนผู้
ครับ
NY หอพัก
ครับ NY หอพักเบอร์โทร เท่าไหร่แม่ครู
เบอร์โทร065
ครับ
654 8601 พร้อมกับของเบอร์นอกเยียง093
ครับ ครับผม
529
คันมันจองนี่จองเหลือจักห้องครับเหลือจักห้อง
9 เดี๋ยวนี้ได้8
เหลือ8ห้องนะครับเด้อจองด่วน
จองด่วนจองด่วน
ครับน้องไอ้ขันโมโยเรียนอยู่ราชภัฏขันสิจองห้องกับเฝ้าด่วน บ่เหลือเด้บ่ยั่งเด้เพราะว่าระบบจอด
คิดว่าเป็นตะยั่วอะไรว่าสันว่าเขาจะไม่มีบ้านก็ไม่อยู่พี่ดอกว่าสัน
ระบบจอดรถนี่ปลอดภัยครับสถานที่กว้างขวางครับมีประตูให้เรียบร้อย
บอกจอด
ครับ กล้องวงจรนี่ครบวงจรครับผม
จอด
ครับครบวงจรหัวดี
หาถาวรเนี่ยมันคือกับเย็นประตู
ครับ โอ้ ครับมือ
ดีบ่ดีสิมีหอยามพุ่นละยามพอยจอย
โอ้ดีว่าดีมีรอบพ่อพร้อมนะครับเด้อครับผม
อันนี้
บรรยากาศ
แล้วของมาขายนี่เป็นมินิมาร์ท
โอ้เป็นมินิมาร์ท กับข้าวกับน้ำพร้อมโอ้สบายครับ
ปลาแดก ปลาแดกปลาล่าแม่โคตรน้ำปูน้ำปลามีครบมากมาย
ของใส่ของสอยมีครบเพียบครับ ต้องจองด่วนนะครับจองด่วนสันบ่ท่าน ครับ เป็นไปได้เนี่ยอยากให้ได้แต่นักเรียนเนาะ ครับ เป็นไปได้อยากได้แต่นักเรียนนะครับ เพราะว่าเจ้าของหอมักนักเรียนครับ เพราะว่าเด็กน้อยเว้าง่ายครับ หวัดดีพ่อเฮาครับ อาจารย์สมจิต บ่อทองครับผม บรรยากาศครับ บรรยากาศ โอ้ สวยงาม โอ้ คุณหมอลำจอยกับเสี่ยถั่วงอกกำลังจัดที่พักครับ มื้ออื่นเช้าครับ นี่นะครับ มามุ่นพระคุณเจ้านะครับ มาถือว่าบุญเปิดหอก็ได้ครับ วันที่ 25 ครับ อันนี้เป็น โอ้ อย่างสวยงาม โอ้ แอดยิมเฮ็ดให้น้องติ๊งนังจังซี่ล่ะ เออ ไม่ย่ำหลานมาหาเสียแบบนี้เลย ห้องกว้างขวางดี โอ้ สวยงามครับ สวยงาม ซ้ำนี่ก็เป็นตาอยู่ได้ละแตงโม กว้างขวางนี่ถือว่าเป็นห้องรับแขก แต่ว่าแม่ครูเพิ่นสิเป็นห้องมินิมาร์ทขายของ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแม่ครูเพิ่นนั่งเที่ยวมาพักผ่อนอยู่นี่ครับ เวลาเพิ่นมาร้องเพลงอะไรหยังเพิ่นมาดูนี่พร้อมดูแล ครับ ก็ถือว่าดีนะครับเนาะ ส่วนหมอลำจอยกำลังแต่งที่พระคุณเจ้าเพิ่นสิมามื้ออื่นนะครับ ก็มาลุ้นตัวเลขขันมนต์ เลขขันน้ำมนต์พร้อมกัน กับหลวงปู่ธรรมเนียร หรือว่าปู่ฤาษีหลังแตกนะครับ มื้ออื่น เลขขันน้ำมนต์โอเคอยู่ดิ ครับ
ปู่ฤาษีหลังแตกเนาะ
แม่น แม่นบ่ บ่แม่นครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ โอ้ย พวกไหนที่จอยกำลังจำเทียนงาช้าง เออ เทียนงาช้าง เออ ศักดิ์สิทธิ์เด้ เออ
เป็นงาช้าง
เออ เทียนงาช้างนะครับเนาะ ครับ ศักดิ์สิทธิ์เด้
นางมือสุดท้าย 16 ยอด
เออ
กับพี่จอย
แม่น
เพิ่นให้พวกเรียบร้อย
มื้อนี้ยิ้มนั่นนั่นมาหัวอะไร ถอยรถไปตำท้ายมอไซค์ก็แตกอีกซะ ไฟตาก็ได้ นั่นมาแท้แอดยิ้มมาซั่นว่า <laughs> เออ อันนี้นาคน้อยนะครับ พูดอะ ไปซ่องนะ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ อีกเบอร์หนึงก็คือ 065
ค่ะ
654 8601
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเบอร์หอพักนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับโทรจองด่วนได้สัตว์เต็มก่อน
ค่ะ
ครับเป็นไม่ได้ก็คือเอานักศึกษา เพราะว่าพอคันว่าคนงานสิมันสิวุ่นวายกับนักศึกษาไหม
ค่ะ
ครับเอานักศึกษานักเรียนมันสิง่ายกว่านะครับ ซุ่มกันมาอยู่จากคนกับมาปรึกษากับเจ้าของหอเอา
ค่ะ
ห้องหนึ่งสามคนก็ได้ถือกุละพันแอร์พร้อมที่นอนนุ่ม
ค่ะ
ครับแบบของดีเลย ตู้เย็นทีวีครบวงจรครับผมครับสองด่วน
ค่ะ เอา
มันเหลือประมาณหกห้องนี้ได้แตงโม
ค่ะให้แนวทาง FC กะจบคลิปแล้วค่ะ
แมน แนวทาง FC ก็คือ06 01 26
ข้างบนก็ได้ยิน 906
แม่โคไปซี่นั่นแม่แม่โคไปซี่นั่นแม่ป้ายหน้าบ้านบ้านเลขที่
ได้แล้วได้แล้ว829อันนี้629
ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ 829ค่ะ เสียงโชคเบิ่งเนาะค่ะ
บัดนี้มันเป็นอย่างลางบัดนี้เขาจะไปขวดค่ะ